เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ยินเสียง เสียงสวรรค์ <laughs> เสียงลูกค้าออเดอร์ของมายังไงล่ะ โอ้โหทำไมมันมาเยอะจังเลยอะ <laughs> มันมาทีเดียวกันเยอะขนาดนี้เลยอะเนี่ย เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Weed Shop part ที่ ยี่สิบ กันแล้ว เล่นมาไกลมากเลยนะเนี่ยเกมนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเอาของไปส่งก่อนเนี่ย รู้สึกว่าจะมีออเดอร์มาเยอะมาก โอ้โห ของเราไม่มีด้วยนะ ไม่มีสักอันเลยนะเนี่ย ไม่มีอันไหนครบเลยอะเดี๋ยวเราต้องปลูกก่อนนะเนี่ย เออ แต่เราปลูกพืชไปแล้วดิ แล้วคือแบบที่ set up เราพังหมดแล้วด้วยเนี่ยตอนนี้ พืชเราก็จะโตอีกสามนาที สงสัยน่าจะไม่ทันนะเนี่ย เออวันนี้คิดว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดหลังร้านกันดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้พืชเรามันปลูกไม่ค่อยทันแล้วเนี่ย คงจะต้องมีที่ set up เพิ่มกันสักหน่อยนะ ตอนนี้เรามีตังค์แสนเจ็ดแต่บอกเลยว่าพอแน่นอนตังค์ของเราเนี่ย อัปเกรดหลังร้าน หลังร้านเรามันจะต้องใหญ่ขึ้น อันนี้จะทำให้ set up เพิ่มขึ้นเป็นหกอันนะ เออซื้อมาเลยละกันนี่เรามีตังค์ซื้อแบบไม่ต้องคิดเท่าไหร่เลย แล้วขั้นต่อไปเท่าไหร่โอ้โหสี่แสนสอง ยังแพงเลย เออแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อนี่ด้วยดีกว่านะ ซื้อกำแพงตกแต่งร้านเนี่ย เราจะได้เพิ่ม targeting ของแบบพวกนักท่องเที่ยวได้นะ อันนี้หมื่นแปดไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้ว อ่ะซื้อมาเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้หมื่นแปดเหมือนกันนี่ซื้อมาเลย โอ้โหตังค์เยอะ <laughs> ใช้เงินเป็นแสนตั้งแต่เปิด part เป็นยังไงล่ะ แล้วก็ป้ายร้านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ซื้อด้วยดีไม่ได้สองหมื่นห้า targeting เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซื้อเลยแล้วกันนะ นี่เรารวย <laughs> ตอนนี้คือแบบใช้ตังค์เปลืองสุดๆเลยเนี่ย อันนี้อ่าโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เหลือตังค์สี่หมื่นเจ็ดแล้ว อุ้ยร้านใหม่เราใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อพวกกระถางที่ set up อะไรใหม่หมดเลยดีกว่านะ อันนี้เก็บไปแล้วก็พืชพวกนี้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอพืชโตก่อนอ่ะ แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องแบ่งโซนหน่อยนะ แบ่งโซนสำหรับปลูกแล้วก็สำหรับเก็บของเนี่ย โซนเก็บของเดี๋ยวเราจะเอาโซนเก็บของไว้ด้านซ้ายไหม ด้านซ้ายนี้จะทำเป็นที่เก็บของแล้วกันนะ ด้านซ้ายเอาไว้เก็บของนี่ตรงนี้ทำไมกล่องเราเยอะจัง <laughs> หรือว่าเราควรจะซื้ออันนี้เพิ่มดี อันนี้มันเก็บได้เยอะนะที่มันเป็นแบบเป็นตู้ๆเนี่ย ไม่แน่ใจเรื่องราคาเท่าไหร่นะ อุ้ยมีออเดอร์มาเพิ่มเหรอ อย่ามีออเดอร์มาเยอะสิ <laughs> คือว่าตอนนี้ของไม่พอนะ หรือว่าของเราพอ มีอันไหนพอไหม เออ ไม่มีอันไหนพอเลยนะ รอไปก่อนนะลูกค้า พอดีว่าคือแบบของมันไม่มีนะ เราต้องปล่อยออเดอร์ไปก่อนนะตอนนี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูอันนี้ก่อนที่เก็บ wheat เรานะ ที่เก็บ wheat ราคา สองหมื่นห้าพัน เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราต้องซื้อที่ set up ก่อนนะ ที่ set up ตอนนี้ที่เราซื้อได้ก็เป็น เป็นอันไหนเนี่ย อันนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวมันจะมีอันใหม่ตอนเวลสามสิบสองด้วยนี่ ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่แล้วอะเอ้ย ตอนนี้เราอีกนิดเดียวก็เวลสามสิบสองแล้วนะ อีกแค่พันแต้มเท่านั้นเองอะเออ ถ้างั้นเรารอก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวรอเวลสามสิบสองแล้วค่อยซื้ออันใหม่แล้วกันนะ แต่หวังว่ามันจะราคาไม่แพงนะ <laughs> ตอนนี้คือแบบเหลือตังค์อยู่ห้าหมื่นเนี่ย ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนี่ย แต่เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มแต้มก่อนนะเนี่ย เพราะว่าแต้มตอนนี้ยังขาดอยู่อีกพันหนึ่งอะถ้าเราส่งของมันจะได้แต้มเยอะมากนะ แต่คือแบบเราปลูกพืชไม่ได้ไงตอนนี้ เดี๋ยวเราปลูก sow diesel อันนี้แล้วกันนะ sow diesel อันนี้ได้เงินหนึ่งหมื่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราปลูกก่อน sow diesel sow diesel เอ้ยมีคนเข้าร้านเราเหรอ เฮ้ยคนนี้เข้าร้านเราตีมันตีมันมันเป็นโจรเนี่ยมันขโมยของเราเอ้ยใครเนี่ยเอ้ยมันขโมยของเรา จัดการหน่อยบริการ บริการ <laughs> บริการไม่ทำงานเลยเนี่ยต้องตีเองแล้วนี่ตีหลัง จะหนีไปไหนนี่เรียบร้อยมันขโมยของเราเนี่ยไอคนนี้ใครเนี่ยเป็นโจรแน่เลยนะไอสองคนนี้แล้วมันมาแบบแพ็คคู่เลยนะ <laughs> มาแบบแพ็คคู่เลยเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เราปลูกเซาไดเซลก่อนมีไหมเนี่ย เซาไดเซลเอ้ยมีอยู่โอเคอันนี้คือตอนนี้ปุ๋ยเรามันน้อยนะ เออเรามีปุ๋ยไหมขอดูก่อนอ๋อเราก็มีปุ๋ยนี่เรามีปุ๋ยอยู่นะเร่งโตหน่อยเร่งโตหน่อยเร่งโตจะได้แบบส่งออเดอร์ให้ลูกค้าทันนะ อันนี้เอาโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรารับออเดอร์มาก่อนละกันนะเดี๋ยวมันหมดเวลาไงต้องรับมาก่อน หมดเวลาไปยังเนี่ยโอเคยังเหลือหนึ่งนาทีนะเดี๋ยวเราจะรอให้มันใกล้หมดเวลานะเราถึงจะรับเนี่ยมันจะได้แบบต่อเวลาได้นานหน่อยอันนี้อีกหนึ่งนาทีนะรอไปก่อนละกันส่วนพืชเราอันนี้สองนาทีกว่ายังรอได้เอ้ยคนนี้คนนี้อัพเวลเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเราต้องให้ของสักหน่อยให้ของสักหน่อยครับให้ของเติมแรงสักหน่อยลูกจ้างเรานี่อันนี้ แล้วก็คนนี้ด้วยให้คนละสองอันเลยนี่เราใจดีเราใจดีอันนี้เอาโอเคเรียบร้อยแล้วคนนี้คนนี้ก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้อ่ะ เติมแรงให้เติมแรงให้ แล้วก็อันนี้ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะอีกสิบวิรับมาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนไงเอ้ยเราไม่มีรถด้วยเหรอ เอ้ารถเราไม่มีถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องซื้อรถแล้วแหละเออมีคันนี้ราคาหนึ่งพันอ่ะถึกด้วยนะอันนี้เนี่ยเอาคันนี้ไหมเอาคันนี้น่าจะดีนะเดี๋ยวเราสั่งคันนี้มาละกัน สั่งคันนี้มาแบบว่าเร่งด่วนเลยไหมหนึ่งร้อยบาทอ่ะสั่งมาเลยแล้วกันนะอีกสิบคันนี้ให้เป็นส่งช้านะจะได้ไม่เปลืองตังค์เท่าไหร่เนี่ยสั่งมาพร้อมกับอะไรดีไหมอาวุธไหมอาวุธเราควรซื้อใหม่ไหมอะเดี๋ยวเราซื้ออาวุธใหม่ไปด้วยเลยแล้วกันนะอันนี้ สองพัน บาทนี่ออเดอร์มาเลยครับเราจะได้อาวุธใหม่มาแล้วจะได้ตีง่ายๆหน่อย <laughs> แล้วก็ตอนนี้พืชเรากำลังโตและกำลังโตขึ้นมาแล้วอันนี้เก็บมาแล้วก็อันนี้เก็บมาโอเคเรียบร้อย เราน่าจะมีพืชพอจะไปส่งลูกค้าแล้วนะตอนนี้เอ้ยแต่เราต้องไปเอาของก่อนดิลืมไปว่าเราต้องไปเอารถก่อนนี่โอเครถมาถึงเรียบร้อยแล้วนี่เก็บมาไอ้คันเก่าเรามันแค่เจ็ดสิบห้านะคันนี้น่าจะแรงกว่าเยอะเลยแล้วก็ถึกขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้สตาร์ทออเดอร์เลยครับมาเดี๋ยวเราต้องไปส่งตรงนู้นสามร้อยเมตรคันนี้นี่แรงขึ้นขนาดไหนเนี่ยขอดูก่อน ขอดูความแรงคันนี้หน่อยสิ ทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยอะ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็แรงอยู่นะเนี่ยเบรกไม่ค่อยได้เลย <laughs> เบรกไม่ทันเลยนะเมื่อกี้นี้บอกเลยว่าโจรยิงเราไม่ทันแน่นอนแถมถึกอีกด้วยนะคันนี้เนี่ยไปไปไปเดี๋ยวเราขับไปดีๆหน่อยตรงนี้เลี้ยวซ้ายเอ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้โหเบรกยากจริง <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าติดอะ เฮ้ยอยา ไม่น่ะ ไม่เอาแบบนี้สิโอ้ยมันติดอะโอ้เดี๋ยวเราต้องไปกู้คืนนะเนี่ย <laughs> ติดเฉยเลยรถเราเดี๋ยวต้องไปกู้คืนแล้วไปส่งใหม่นะ ยังดีนะเนี่ยที่มันติดใกล้ๆเนี่ยถ้าไปติดไกลๆนี่คือแบบวิ่งไกลเลยนะบอกเลย <laughs> มีโจรไหมเนี่ยแถวนี้เราต้องระวังตัวด้วยเนี่ยเดี๋ยวโดนยิงตายเอ้นั่นโจรนี่ไอคนนั้นมันคือโจรนะเสื้อนั้นอะ มีปะเนี่ยเราต้องรีบเราต้องรีบเก็บรถไปวิ่งหนี <laughs> มันมีปืนเรามีกระบองเราสู้ไม่ได้ถ้ามันเอาปืนยิงเรานี่เราตายได้ง่ายๆเลยนะวิ่งหนีวิ่งหนีเดี๋ยวเราก็ไปส่งของก่อนละกันนี่เราไปส่งช้านี่ลูกค้าจะไม่ให้ติปหรือเปล่าเนี่ยอยากได้ติปด้วยดิได้ติปนี่คือแบบดีมากอุ้ยรถแรงรถแรง <laughs> คราวนี้นี่คือแรงจริงอะต้องขับดีๆหน่อยนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะติดง่ายด้วยเนี่ยต้องขับแบบใจเย็นๆครับแรงเกินก็ไม่ได้เนี่ยแรงเกินก็เบรกยากอีกเนี่ยคันนี้แต่มันพอจะกดเบรกได้อยู่นะอุ้ยอุ้ยแข็งแรงจริงคันนี้ชนกระเด็นเลยนะเมื่อกี้นี้อ่ะนี่นี่เบรกเบรกเบรกโอเค <laughs> รถแรงเกินรถแรงเกินเอ้ยข้างหน้ามีโจรข้างหน้ามีโจร ขับหนีขับหนีโอเคได้อยู่ได้อยู่มันตามไม่ทันหรอกรถเราแรง <laughs> แรงจนเบรกไม่ได้เนี่ยรถแรงจริงแล้วก็อันนี้เลี้ยวซ้าย โอ้ยแรงไปไหนเนี่ย <laughs> นี่ขนาดแค่แรงหนึ่งร้อยเนี่ยถ้ามันแรงมากกว่านี้นี่คือแบบเอ้ยแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงปืนอย่า อย่ายิงรถเราพอดีว่ารถเราถึกนะยิงไม่ตายหรอกโอเคเรียบร้อยได้ติปไหมพอได้ติปห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วว่าติปอันเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่แบบรถถูกยิงนะถ้ารถไม่ถูกยิงเลยมันจะได้ติปสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งเนี่ยแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราต้องปลูก super skunk นะเนี่ยมีออเดอร์มาใหม่นะ เออเวล up ไหมเวลยังไม่ up เลยอะสงสัยต้องปลูกก่อนปลูก super skunk super skunk อันไหนอะ super skunk เราหมดแล้วหรอ เดี๋ยวถ้างั้นเราต้องสั่งเพิ่มเป็นเร่งด่วนเลยสั่งแบบเร่งด่วนมาเลยนะ super skunk เราเนี่ยเราแบบเร่งด่วนครับสิบวิเลยปะล่ะ <laughs> สั่งแบบเร่งด่วนจริงครับอันนี้บอกเลยว่าสิบวิถึงนะอันนี้เนี่ยสิบวิจริงหรือเปล่านี่ไงมาถึงและโคตรไวอันนี้นี่โดนแซงเลยนะเนี่ย <laughs> มาก่อนโคตรนานแต่โดนแซงเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาปลูกก่อนนี่ super skunk ของเรา เราต้องรดน้ำเองเนี่ย <laughs> ที่ setup มันพังต้องมารดน้ำตรงนี้เองนะถ้าเราส่งของรอบนี้เสร็จเราน่าจะเวลสามสองแล้วนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราแพ็คบุหรี่ไปด้วยเลยละกันอันนี้แพ็คไปนี่จะได้เอาไปขายได้ อุ้ย เมื่อกี้มีเสียง <laughs> มีเสียงลูกค้าออเดอร์มาเนี่ยโอ้โหเต็มเลยแล้วคือเราไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรพอเลยนะอันนี้ต้องการ Amnesia เจ็ดร้อยกรัมเนี่ยลูกค้ารอก่อนได้ไหมคือรอให้เราจัดการหลังร้านให้เสร็จก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยหมดเวลาไปก่อนนะอันนี้เราส่งรอบสุดท้ายแล้วครับคุณลูกค้า เดี๋ยวค่อยมาใช้บริการใหม่ทีหลังนะเออของเราพอไหมโอเคพอเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราไปส่งให้คนนี้ อันสุดท้ายแล้วปิดร้านก่อนอันนี้ใกล้ๆนะร้อยกว่าเมตรเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่โดนยิงแน่นอนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โทษทีครับรถแรงรถแรงรถแรงไปหน่อยอะเบรกไม่ทันส่วนลูกค้าเราเสียแต้มไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่เสียนะ อันนี้ของมาส่งแล้วครับ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยได้ติปไหมขอติปหน่อยดิแล้วก็นี่เราเวลสามสองแล้วตอนนี้โอเคเรียบร้อยไหนดูที่ว่าได้ติปไหมได้ติปสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อมันเกี่ยวกับเวลาเหรอน่าจะเกี่ยวกับเวลานะ ถ้าทำเวลาเร็วน่าจะได้ตังค์เยอะโอเคเรียบร้อยอันนี้ปิดรับออเดอร์ไปก่อนนะเอ้ยอันนี้ส่งได้เนี่ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปส่งก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาจัดร้านพอดีว่าอันนี้มันเงินเยอะมากอ่ะมันได้เงินเป็นหมื่นเลยนะอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ารวยครับวันนี้ส่งแค่วันเดียวนี่ได้เป็นแสนเลยมั้งเนี่ยได้อย่างเยอะเลยนะอุ้ยแต่รถแรง <laughs> คุมไม่ค่อยอยู่เลยเนี่ยเราลองเหินไหมเหินในที่มันเป็นเนินเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ขอลองหน่อยละกันอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหน ได้ไหม ดูท่าจะไม่ถึงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบไปส่งก่อนละกันเพราะว่าอันนี้มันมีเวลาแค่ห้านาทีนะห้ามพลาดห้ามพลาดอุ้ยโจรโคตรเยอะ อย่าอย่ายิง เฮ้ยรถอย่าติดอย่าติดโอ้โดนยิงรัวๆเลย รีบหนีรีบหนี <laughs> โจรอย่างเยอะเลยเมื่อกี้นี้โอเคตรงนี้หกสิบเมตรรถเราหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าชนอย่าชน นี่เราขับไม่ดีหรือว่าเขาขับไม่ดีอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นเรามากกว่านะ อันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เสียไปครึ่งหลอดเลยนะเนี่ยรถเราโอเคนี้ได้ตังค์มาหมื่นห้าเลยนะเนี่ยขอบคุณมากครับแล้วก็ตอนนี้ขอปิดรับออเดอร์ไปก่อนละกันนะ เพราะว่าเราจะต้องซื้อที่ set up ใหม่ยังไงล่ะเดี๋ยวเราต้องซื้อหกอันเลยนะที่ set up อันใหม่เนี่ย โอ้เจ็ดหมื่นสองตังค์แทบหมดตัวทำไมมันแพงอย่างนี้ล่ะแล้วก็กระถางด้วยสามสิบหกอันนี่อันนี้แล้วก็ของ set up พวกนี้โอ้โหตังค์หมดไหมเนี่ย <laughs> ตังค์เราจะพอไหมเนี่ยเราซื้อของเยอะขนาดนี้เนี่ย มันแสนกว่าเลยนะเนี่ยโอ้โหมันเกินอะถ้างั้นเดี๋ยวเราซื้อแค่สี่อันก่อนละกันคือไม่ไหวครับราคามันแพงเกินไปนะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อเพิ่มทีหลังแล้วกันนะอันนี้ราคา แปดหมื่นห้าพัน โอเคอันนี้พออยู่นะแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อพืชมาด้วยสี่สิบแปด bubble gum สี่สิบแปดตังพอไหม หนึ่งแสนไม่พอ <laughs> ตังไม่พอขาดหน่อยหนึ่งอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาแค่ฮินดูคันละกันเอาแค่นี้พอตังไม่มีแล้วเนี่ย ออเดอร์มาเลยครับโอเคเรียบร้อยเราน่าจะต้องเอาของไปขายหน่อยไหมเนี่ยเอาพวกกระถางเก่าๆไปขายหน่อยดีกว่านะแต่ตอนนี้มันน่าจะตอนกลางคืนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมนี่ไงตอนกลางคืนจริงด้วยร้านมือสองปิดอยู่เดี๋ยวเรามาเล่น minigame หน่อยละกันนะ minigame มันจะได้เงินหน่อยอะอย่างน้อยเราจะได้มีตังค์ไปประทังชีวิตต่อซื้อเมล็ดพืชต่อนะถ้าจะไม่ผิด minigame อันนี้นี่คือแบบได้ตังค์เยอะมากเลยนะเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนี่มากันแล้วมากันแล้วนี่เอานัดแรกก็ไม่โดนเลย <laughs> เอานัดสองก็ไม่โดนครับนี่แต่นัดสามไม่พลาดแน่นอนเน้นๆเลยตรงนี้นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งนู้นด้วยไอ้ฝั่งที่มันเป็นแบบเขาวงกตเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นด้วยนะ พอดีว่าช่วงนี้จนนะต้องหาตังค์เพิ่มใช้เงินอย่างเยอะเลย part นี้เนี่ย นี่เขาวงกตเอ้ยแล้วทำไมเราอยู่ข้างบนอะ ยังโกงเลยเนี่ยเราปีนอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้างั้นไม่ใช่เรื่องยากนะบอกเลย <laughs> โกงกระทั่ง minigame เราเนี่ยแต่มันเป็นคนโกงให้เราเองไงเราไม่ได้ตั้งใจนี่ไงเราเจอแล้ว นี่ <laughs> อย่างง่ายเลยครับอันนี้ ได้ตังค์เท่าไหร่อันนี้อันนี้ได้ตังค์ห้าร้อยนะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยแล้วปูนี่มันได้ตังค์เยอะขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นปูด้วยดีกว่านะ นี่โอเคเรียบร้อยเสร็จ quest ครับ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ เอ้าได้เท่าเดิมป่ะร้อยเดียว น้อยจังอะ <laughs> ได้แค่ร้อยเดียวเองนะอันนี้เนี่ยได้น้อยมากเลยอะตอนนี้กลับมามีตังค์สองหมื่นสี่แล้วแต่ก็ยังไม่พอนะเนี่ยอันนี้อะเออเดี๋ยวเราให้ลูกจ้างมาจัด shelf หน่อยดีกว่านะเอาบุหรี่ไปขายสักหน่อยนี่หกสิบห้าอันเนี่ยแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้อันนี้ขายไปให้หมด เอ้ยอันนี้อะไรอะ โคจอยเอามาจากไหนเนี่ยเป็นจอยแบบไขว้อะเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะอันนี้เนี่ย น่าจะได้มาจากเก็บปูแล้วมั้งเมื่อกี้นี้น่าจะใช่นะอันนี้ให้ลูกจ้างจัด shelf ให้นี่เราจะได้ตังค์สักหน่อยนะ ก็ที่ set up เรากำลังมาส่งและนี่ถึงเรียบร้อย ได้เวลาจัดที่ set up อันใหม่เอ้ยอันนี้สวยเลยอะเนี่ยเราจะวางด้านละสามแล้วกันนะแล้วก็ตรงกลางนี่เดี๋ยวเว้นสักหน่อย ตรงกลางเว้นเอาไว้เดินนะนี่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มอีกสองอันไว้ตรงนี้นะแต่ตอนนี้ขอปูก่อนละกันเพราะว่าเราจะได้เอาของไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย อันนี้ใส่เข้าไปอันนี้ใส่เข้าไป นี่โอเค ลูกค้าต้องการออเดอร์อะไร อุ้ยมีคนเข้าร้านเรา เฮ้ยโจรเข้าร้านเราจัดการเลยบริการด ยืนนิ่งทำไมเนี่ย <laughs> ได้เวลาทดสอบอาวุธใหม่เราเฮ้ยคนนี้เฮ้ยเฮ้ยเผลอตีโดนลูกค้า ไม่นะลูกค้าขอโทษ เผลอตีโดนลูกค้าเฉยเลยเราไม่ได้ตั้งใจอะตีคนนี้ก่อนเอ้ยจะหนีไปไหนตีเลย ตีเลยนี่เรียบร้อยเมื่อกี้เราตีโดนลูกค้าเลยโอ้โหจบเลย <laughs> ลูกค้าโกรธเลยแต้มหายไปยี่สิบห้าเลยนะเออแล้วก็ตอนนี้ขอดูออเดอร์ก่อนออเดอร์ลูกค้าใหม่ เออมีอันนี้มาใหม่นะเป็น salt diesel เหรอปลูก salt diesel อันใหม่เรา salt diesel เรามีหรือเปล่าเนี่ย เออเราลืมใส่ที่ set up เลยขอใส่ที่ set up ก่อนลืมสนิทเลย บอกเลยว่าดูไฮเทคขึ้นเยอะมากอ่ะอันเนี้ยโคตรไฮเทค <laughs> เดี๋ยวเราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะปุ๋ยเรามีหรือเปล่าอ่ะ อ๋อยังมีอยู่โอเคยังดีนะที่มีอยู่เนี่ยอันนี้ใส่ปุ๋ยเข้าไป รู้สึกว่าปุ๋ยเราจะไม่เท่ากันนะเนี่ยบางอันใส่ได้ไม่ครบนะมันโตไม่เท่ากันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอันนี้เอาโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะรอของเนี่ยเราจะได้เอาของไปส่งให้ลูกค้าคนใหม่แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงด้วยนะได้ยินเสียงของใหม่มาเนี่ยลูกค้าออเดอร์ super skunk มาใหม่ด้วยนะเนี่ย รอก่อนนะครับพอดีว่าปลูกได้ทีละนิดเนี่ยไม่สามารถปลูกพร้อมกันได้เนี่ยอันนี้ต้องรอสามนาทีกว่าเลยนะ นานจังอะ ลูกจ้างเราเป็นไงบ้างคนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีอะเนี่ยลองให้อันนี้ไหมเป็นคอจอยเนี่ย อุ้ยคอจอยเพิ่มโคตรเยอะเลยเพิ่มเก้าสิบเปอร์เนี่ย แล้วก็คนนี้เอาคอจอยไปด้วยนี่เป็นไงเพิ่มเต็มเลยแต่มีแค่สองอันนะให้ได้แค่สองอันเนี่ยแล้วก็คนนี้เราแจกของหน่อยไหมเดี๋ยวเราต้องไปง้อคนที่เราเผลอทุบไปด้วยอะ <laughs> เผลอทุบไปโดยไม่ได้ตั้งใจอะพอดีว่าจะไล่ขโมยไงแต่ไปโดนลูกค้าเราเฉยเลยแต่มันก็คือคนที่เคยขโมยของเรานะที่เราทุบไปอะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ขอโทษได้ไหมคุณลูกค้าเอาของไหมเอาของไหมเอาของสักหน่อยไหม <laughs> ดีแล้วเปอร์เซ็นต์มันลบไปห้านะแล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์การเข้าร้านลบไปยี่สิบห้าเนี่ยลดอย่างเยอะเลยนะแล้วก็นี่เดี๋ยวเราแพ็คบุหรี่ขายดีกว่าเนี่ยอันนี้อุ้ยผิดด้านนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราต้องหมุนนะแต่รอก่อนละกัน แล้วก็ตอนนี้พืชเราอีกสองนาทีโตอย่างนานเลยขนาดใส่ปุ๋ยยังนานเลยนะเนี่ยเราอัพเวลเป็นสามสองมันจะมีพวกเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ไหมมี shelf อันใหม่มาขายอยู่เนี่ยอันนี้ สองพันสี่ร้อย แล้วก็อันนี้ หนึ่งพัน อ่ะเราว่าเราจะเปลี่ยน shelf ทั้งหมดเลยนะในร้านเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะแต่ขอไปดูร้านมือสองก่อนเพื่อมันมีทุกๆขายเราจะได้แบบซื้อไม่ต้องเปลืองตังค์เท่าไหร่ร้านเปิดหรือยังเนี่ยอ๋อโอเคร้านเปิดเรียบร้อยแล้วเอ้ย เจ้าของร้านล่ะ เอ้า วันนี้หยุดงานเหรอ <laughs> เจ้าของร้านเอ้านี่ไงมาแล้วโอ้โหตกใจหมดเลยอยู่ๆก็วาร์ปมานะครับคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราโละของในตัวเราก่อนดีกว่านะอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราขายให้หมดเลย ได้ตังค์มาเยอะเลยได้เป็นหมื่นเลยนะเนี่ยแต่วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรขายนะไม่มีของที่เราต้องการเลยเนี่ยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาดูวันอื่นนะครับวันนี้ไม่มีของต้องการรู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนระหว่างขายนี่คือแบบมีออเดอร์ลูกค้าเด้งมารัวๆเลยนะแต่ตอนนี้คือแบบพืชเราไม่ค่อยมีเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยสั่งพวกบลูเบอร์รี่นะพวก bubble gum อะไรเงี้ยไม่ค่อยสั่งเลยอะสั่งแต่พืชเก่าๆนะอันนี้โตเรียบร้อยแล้วเก็บก่อนนี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็ออเดอร์ลูกค้าเออเอาไปแล้วอะ <laughs> ออเดอร์ลูกค้าคนเมื่อกี้ไปแล้วอะ เมื่อกี้มัวแต่ขายของอยู่ร้านมือสองไงแล้วก็อันนี้มาใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ได้หมื่นห้าแล้วเนี่ยปลูก Early Queen อะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปส่ง Early Queen ดีกว่านะปลูก Early Queen ก่อน Early Queen มีไหมเนี่ย Early Queen อย่าบอกว่าไม่มีอะไม่มีจริงๆหรอ <laughs> เหมือนจะไม่มีจริงๆด้วย Early Queen เรา ใช่เราไม่มีจริงด้วยอะเออถ้างั้นเราต้องปลูกแอมเนเซียแล้วแหละอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปส่งแอมเนเซียแทนแล้วกันนะแล้วก็อันนี้มี bubble gum ด้วยอันนี้เราส่งได้ได้ของเราพออะถ้างั้นเราไปส่งเลยแล้วกันช่วงนี้ก็จะเห็นเราเล่นรถบังคับบ่อยหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักเราแล้ว <laughs> มันได้เงินเยอะนะอันนี้เนี่ยมันได้เงินเยอะมากอ่ะ เอ้ยรถเยอะจังตรงนี้เอ้ยรถชนรถชน แรงแบบคุมไม่อยู่เนี่ยคันนี้เอ้ยมันโอ้โหมันจะแรงไปไหนเนี่ย เอ้ยใจะเย็นนะใจะเย็นโอ้โหชน <laughs> เอ้ยจะบอกว่าติดอ่ะเอ้ารถพัง จบเลยรถเราพังต้องไปกู้ก่อน ชนนิดๆหน่อยๆนี่พังเลยนะมันแรงเกินไปรถคันนั้นอะแรงจนเราบังคับไม่ค่อยอยู่เลยเนี่ยแล้วคือแบบไปเอารถโคตรไกลดิเมื่อกี้อีกนิดนึงก็จะถึงอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดันชนดันชนแล้วหน้ามันยูอะ <laughs> รถมันหน้ายูแล้วมันขับต่อไม่ได้นะอุ้ยเจอคน เจอคนที่คาดว่าจะเป็นโจรลองสู้ดูไหมถ้าเราเปิดก่อนอาจจะชนะได้ก็ได้นะนี่ตีหลังตีหลัง เอ้ยตีง่ายเลยเนี่ยคนนี้ สงสัยไม้เราโหดไอ้คนนี้โจรปะเนี่ย โจรไหมอ๋อโอเคไม่ใช่ใช่ไหม หรือว่าใช่โอเคไม่น่าใช่นะ <laughs> ไม่น่าใช่โจรนะคนเมื่อกี้นี้เดี๋ยวรีบไปเอารถก่อนเดี๋ยวเราไปส่งไม่ทันเนี่ยส่งของรอบสองรอบนี้หวังว่าจะถึง <laughs> ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าคือรถมันเลี้ยวยากอ่ะเราต้องใจเย็นนะเวลาจะเลี้ยวรถเนี่ยมันเลี้ยวเหมือนคันเก่าไม่ได้นะคันเก่ามันแบบเลี้ยวง่ายนะ ต้องค่อยๆไปหน่อยโอเคตรงนี้ไปได้อยู่ แล้วก็เบรกเบรกโอ้ยเอ้ย <laughs> นี่แค่จะเบรกอย่างแบบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหรถจะพังเอา แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปอีกทางหนึ่งทางนี้ โจรเยอะจังเลยในแถวนี้ยิ่งส่งไก่ยิ่งโจรเยอะนะอันนี้โจรแน่เลยเนี่ยคนนี้ โอเคแต่เราก็มาถึงได้ ได้เงินมาหมื่นห้านะแต่ตอนนี้ไม่มีออเดอร์แล้วออเดอร์ลูกค้าหนีหมดเนี่ยพอดีว่าส่งไม่ค่อยทันอ่ะ อันนี้เรามาแพ็คบุหรี่ต่อดีกว่า รู้สึกว่าของเราจะหมดเยอะมากนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบปลูกนะเดี๋ยวเราซื้อที่ set up เพิ่มดีกว่านะตอนนี้มีตังค์พอแล้วมีตังค์แปดหมื่นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยได้เงินอย่างเร็วเลยที่ set up อันใหม่นี่สองอันนี้แล้วก็พวกนี้ด้วยพวกอุปกรณ์ set up ทั้งหลายเนี่ยอย่างละสิบสองอัน เท่าไหร่เนี่ยอันนี้สามหมื่นเก้าพันแล้วเหรอราคาแพงจังแล้วก็กระถางด้วยสิบสองอันกระถางสิบสองอันนี่อันนี้ เดี๋ยวเราต้องซื้อพืชด้วยอ่ะเนี่ยซื้อพืชมาเพิ่มอย่างละสี่สิบแปดแล้วกันตังพอไหม <laughs> ตังเราจะหมดเอาได้อะเนี่ยแอมเนเซียตอนนี้หมดแล้วนะแอมเนเซียเราซื้อแค่ยี่สิบสี่พอแล้วก็ซื้อปุ๋ยด้วยเนี่ยอย่างเยอะเลยตังหมดไปเนี่ย <laughs> ตังเราจะพอไหมโอ้โหเฉียดฉิวเลยเนี่ยอีก สองพัน นี่คือแบบตังหมดพอดีเลยนะโอเคอันนี้ออเดอร์มาเลยนี่โอ้โหหมดตังค์ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่า แปดหมื่น เราใช้หมดภายในพริบตาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเดินแจกของให้ลูกค้าหน่อยดีกว่านะเพิ่มแต้มหน่อยคนนี้นี่คือแบบแต้มเจ็ดสิบห้าแล้วนะ แล้วใครมันหวดอะไรอยู่เนี่ยอ๋อมันมีคนบุกร้านเราโอ้โหดีมากบริการเราทำงานดีอย่างนี้ต้องให้ของสักหน่อยแล้วแหละ เออให้เป็นอันนี้แล้วกันนี่นี่เต็มร้อยเรียบร้อยเอ้ยแป๊บหนึ่งแมงมุมขึ้นพืชเราเอ้ยไอ้นี่เอ้ยมันไม่เข็ดเหรอเนี่ย โดนตีไปหนึ่งทีไม่เข็ดตอนนี้ตีเลย <laughs> จัดการมาที่บอดี้การ์ดตีมันหน่อยดี ไม่ตีอ่ะโอ้โหเราต้องตีเองแล้วแหละนี่สองทีร่วงตีโคตรแรง <laughs> ตีแรงจริงนะอันนี้เนี่ยเออเมื่อกี้ได้ยินเสียงออเดอร์มานะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนซิว่าออเดอร์คืออะไร ออเดอร์อันใหม่คือ super skunk แล้วก็มีอันนี้ South Diesel เรามีอยู่แล้วนะอันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปส่งเลยละกัน South Diesel ไกลไหม อันนี้ไม่ค่อยไกลนะร้อยสี่สิบกว่าเมตรเนี่ยแป๊บเดียวถึงนะอันนี้ไม่ต้องกลัวโดนยิงด้วยเนี่ยแค่กลัวรถพังก็พอแล้ว <laughs> ขับใจเย็นขับใจเย็นคันนี้นี่คือแบบแรงจริงคันนี้มันแรงจริงครับบอกเลยแล้วว่าคันหลังๆมันยิ่งกว่านี้แน่เลยเนี่ยมันน่าจะคุมไม่ค่อยอยู่เลยนะคันหลังๆอ่ะ โอเคตรงนี้มาถึงโดยสวัสดิภาพนี่เรียบร้อย น่าจะได้ติปเยอะนี่ไง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ต่อไปคือ super skunk เดี๋ยวเราต้องรอปูก่อนนะ super skunk แล้วหมดตอนนี้ เหมือนจะไม่มี super skunk หรือเปล่าเนี่ยเออใช่จริงด้วย เราไม่มี super skunk ในตอนนี้ ต้องสั่งแบบเร่งด่วนมาแล้วแหละ สี่พัน กว่าบาทอุ้ยแปดร้อยเลยเหรอค่าส่ง ยอมเสียค่าส่งแปดร้อยเลยนะเนี่ยอ่ะสั่งมาเลยแลกกับการส่งสิบวิเอออยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงมาแล้ว โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วส่งเร็วส่งเร็ว อันนี้เรารอหนึ่งนาทีนะแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วลูกค้ารอได้กี่นาทีลูกค้ารอได้หนึ่งนาทีนะรับออเดอร์มาก่อนเลยนี่อันนี้โอเคเรียบร้อยเออแล้วก็เราลืมบอกไปเลยว่ามันมีอันนี้ขึ้นมาด้วยนะอินฟูแกรมเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะมันน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคนนี้เอ้ยอันนี้ปลดล็อกได้เหรอทำไมมันไม่มีรูปล็อกล่ะคนนี้อ่ะ คือปลดล็อกไปแล้วเหรอ กดได้ไหม คิดว่าเป็นเหมือน buff ร้านนะแบบทำให้ร้านเราแบบขายดีขึ้นนะอันนี้อ่ะแล้วปลดล็อกคนนี้มาแล้วด้วยเนี่ยแต่ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะน่าจะมาซื้อของในร้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราปลูก super skunk เพิ่มก่อนนี่อันนี้โอเคเรียบร้อยตอนนี้ super skunk เราน่าจะพอแล้วนะพอไหมเอายังขาดอยู่หน่อยหนึ่งอ่ะแล้วก็อันนี้ออเดอร์มาใหม่เป็น Hindu Crush แต่ของไม่พอ <laughs> แต่ของไม่พอต้องรอไปก่อนนะลูกค้าเดี๋ยวเราต้องปลูก super skunk อันนี้ให้เสร็จก่อนไอ้ที่ set up อันนี้นี่มันดีมากเลยนะเนี่ย มันป้องกันเชื้อราแล้วก็แมงมุมให้เราด้วยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ้ยแมงมุมขึ้นเหรอไหนอะ เพิ่งบอกว่าป้องกันได้นี่คือแบบแมงมุมขึ้นเลยนะเนี่ยเออแล้วก็อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปลูกเป็น Hindu Crush ต่อเลยละกันนะอันนี้อ่านี่ปลูกเข้าไป แล้วก็ตอนนี้ของน่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเอาไปส่งเลยละกันนะวันนี้นี่เราขับรถบ่อยมากเลยนะเนี่ย <laughs> น่าจะบ่อยกว่า part ที่แล้วด้วยนะอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยเดี๋ยวรถพัง <laughs> ขับดีๆไม่ได้เลยเนี่ยเรารถมันโคตรแรงเลยเนี่ยต้องขับแบบใจเย็นๆหน่อยคันนี้รู้สึกว่ามันใกล้พังแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าชนแรงๆเดี๋ยวหน้ามันยู่นะรถเราเนี่ยเอ้ยเจอโจรเจอโจร โจรอย่ายิงเรา โอเคถึงเรียบร้อย มันดักเฝ้าเราอยู่นะเนี่ยไอ้โจรพวกนี้เนี่ยโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้เราส่งได้เลยในแอมเนเซียเนี่ยรถเราจะหมดไปเนี่ยเหลือห้าคันแล้วนะตอนนี้เนี่ย อันนี้สี่ร้อยเมตรได้ทำไมมันไกลจังเลยเนี่ย <laughs> วันนี้นี่มีแต่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะสี่ร้อยเมตรโคตรเยอะเลย มีรถแรงก็ใช่ว่าเราจะส่งเร็วขึ้นนะ <laughs> เราก็ส่งนานเหมือนเดิมนะเพราะว่าคันนี้มันบังคับยากเนี่ย อุ้ย อุ้ยเผลอชน รู้สึกว่าน่าจะยูไปหน่อยอะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เผลอชนไปทีหนึ่งอะ แต่ยังดีไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ถ้าชนอีกรอบนี้ไม่แน่นะอาจจะไปไม่ได้แล้วโอเคแต่ก็ยังมาถึงได้ <laughs> ถึงแม้รถเราจะน่ายู่ไปสักหน่อยก็ตาม อันนี้ได้ติปไหมเนี่ยโอเคยังได้ติปอยู่นะอันนี้ถึงแม้เราจะยู่ไปหน่อย แล้วก็ออเดอร์ต่อไปคือ Hindu Crush นะอันนี้รับมาก่อนเลยละกันเดี๋ยวต้องรอเซตนี้โตก่อนนะตอนนี้ยังไม่พอเนี่ยขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนี่โตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลูกเป็น Early Queen ทับเข้าไป โอเคไปเอาของไปส่งต่อวันนี้นี่ส่งของรัวๆเลยครับเดี๋ยวเราไปด้านนี้บ้างดีกว่านะด้านนี้ไม่ค่อยได้ไปเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าโจร อย่ายิงรถผมเลย ไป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 เร็วไปเร็ว <laughs> โจรเยอะโจรเยอะแถวนี้โจรเยอะโอเคตอนนี้ถึงแล้ว รถโคตรจะแรงเลยบังคับไม่ค่อยอยู่เลยนะ นี่โอเคเรียบร้อย ได้ตังค์มาหมื่นสองครับหมื่นสามด้วยเนี่ยได้ติปมาด้วยนะแล้วต่อไปเป็น Early Queen แต่ต้องรอโตก่อน Early Queen โตนานไหมเนี่ย หนึ่งนาทีครึ่งกับสองนาทีนะโอเคยังรอได้อยู่ตอนนี้ได้ตังค์เร็วมากเลยนะแป๊บเดียวมีหกหมื่นแล้วอะขนาดเราเพิ่งใช้ไปแปดหมื่นนะเนี่ย <laughs> ตังค์มายังไวเลยเอออันนี้เรามาเดินแจกของหน่อยไหมนี่แจกของให้สักหน่อยละกันนะครับ แจกของให้สักหน่อยแต่เราต้องดูเวลาดีๆด้วยเนี่ยเดี๋ยวออเดอร์มันหายไปไงอันนี้แจกให้แล้วก็เอ้าไม่ซื้อของเลยเหรอครับแต่ตอนนี้เรามารับออเดอร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน อันนี้ออเดอร์มานี่โอเคเรียบร้อย รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้าพอดีว่าตอนนี้ weed หมดแล้ว ต่อไปเป็น bubble gum นะ bubble gum ตอนนี้เหลือร้อยกว่าต้องปลูกเพิ่มมาเนี่ยมันไม่พออ่ะคือตอนนี้ไม่ค่อยขายในร้านแล้วนะในร้านมันเทียบกับขับรถไปส่งไม่ได้เลยไงในร้านมันถูกกว่าเยอะเลยนะ อันนี้โตเรียบร้อยและอันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราปลูกเป็น bubble gum เหมือนเราจะไม่มี bubble gum โอเคถ้างั้นไม่เป็นไร <laughs> ต้องทิ้งออเดอร์ลูกค้าไปก่อนนะ โอเคพืชเราพอเรียบร้อยแล้วไปเราไปส่งเลยวันนี้เขารีบครับเราต้องรีบไปส่ง ขนส่งรวดเร็วทันใจอุ้ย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 ใจเย็น <laughs> เมื่อกี้เผลอขับชนอะไรเนี่ย อีกแค่ร้อยเมตรเท่านั้น โอ้ยรถแรงรถแรง <laughs> เฮ้ยโจรมาโจรมาต้องขับตามรถยนต์ไปมันจะได้ยิงไม่โดนโอเคโอเครอดอยู่รอดอยู่ ตรงนี้มีโจรมาเนี่ยอย่านะอย่ามีนะ <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีโจร ดิฟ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 รถเออเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นเรา <laughs> รถเราเนียนรถเราเนียนอยู่ นี่โอเคเรียบร้อยเอ้ยถึงไหม เอ้ยทำไมมันไม่ยอมปิดอ่ะเกือบโดนยิงแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ออเดอร์มารัวๆเลยนะเนี่ย ผมปลูกพืชไม่ทันครับออเดอร์มารัวขนาดนี้เนี่ย <laughs> เราปลูกพืชไม่ทันแล้วนะตอนนี้เนี่ยเออแล้วก็ของเรามาส่งแล้วนี่ลืม set up แล้วเนี่ยไอกระถางอันใหม่เนี่ยลืม set up ซะสนิทเลยอ่ะนี่ set up ก่อนละกันเซตของก่อนนี่โอเคเรียบร้อย แบบว่าแน่นแทบจะเดินไม่ได้เลยนะตรงนี้เนี่ยมันติดอ่างน้ำอะเอาออกได้ไหมไออ่างล้างหน้าเนี่ย คือถ้าเอาออกได้นี่คือแบบจะได้เดินสบายหน่อยนะโอเคคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย